วังน้ำใสเขียวชอุ่ม ชมอารามปทุมวัด พวงมีนาสารพัด เชิญชวนส่องวังมัจฉา
สวัสดีค่ะ กูชื่อเด็กหญิงแพรวาภูสักพัง
สวัสดีครับกับผมเด็กชายฐานันอิสระกุล
กับผมเด็กชายณัฐกรช่วยชนะ
กับผมเด็กชายณัฐนัยคำแสน
กับผมเด็กชายกิติพัฒน์กู้เมือง
กับผมเด็กชายธนเรศฝ่ายกลาง
กับผมเด็กชายณัฐภูมิหนูทองแก้วครับ
กับผมพินัทถาวรพงศ์ครับ
พวกเรามาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนกะเปอร์วิทยาก็จะพาทุกท่านไปรับชมสถานที่ท่องเที่ยวภายในวัดปทุมธารารามซึ่งมีความสวยงามมาก
ถ้าพร้อมแล้วก็ไม่ต้องรีรอไปรับชมกันเลยครับ
วัดปทุมธารารามแห่งนี้เนี่ยสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด สมัยกรุงธนบุรี ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่าวัดบางปุซึ่งเรียกตามชื่อคลองบางปุหรือเรียกอีกอย่างว่าวัดวังมัจฉานั่นเองครับ
ภายในวัดประกอบไปด้วยอาคารเสนาสนะที่เก่าแก่อุโบสถอาคาราการเปลี่ยนกุฏิ และเจดีย์ศิลปะแบบลังกาซึ่งส่วนใหญ่จะมีฐานแบบสี่เหลี่ยมทำให้ชาวบ้านเรียกกันว่า เจดีย์หลวงพ่อลากลอย
และภายในวัดก็มีการให้ความรู้เรื่องต้นไม้ต่างๆหลากหลายชนิดโดยสแกน คิว อาร์ Code เพื่อศึกษาหาความรู้
และในส่วนบริเวณวัด ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งก็คือ อุทยานวังมัจฉาหรือเรียกสั้นๆว่า วังมัจฉา
ซึ่งเป็นสถานที่ที่รื่นรมย์สงบเหมาะแก่การเดินเล่นนั่งเล่นและพักผ่อน
ซึ่งที่นี่เป็นแหล่งน้ำลำธารที่มีปลาน้ำจืดมากมายได้แก่ปลาสวายปลาตะเพียนปลาแรดปลานิล ซึ่งเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวมากมายที่มาให้อาหารปลา
ที่นี่มีบริการนักท่องเที่ยวคือพายเรือคายักและบริการ ขี่เรือจักรยานน้ำล่องไปตามคลองบางโปะและชมพระพึงธาร
ซึ่งพระพึงธารเป็นพืชประจำถิ่นของระนองที่จะขึ้นในเฉพาะที่น้ำใสสะอาดและน้ำไหลเวียนเท่านั้น
สะพานแขวนให้นักท่องเที่ยวได้มาเดินเล่นพร้อมกับร้านอาหารข้างทางอีกมากมาย
ไหมล่ะว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ มีความสวยงามงดงามบรรยากาศดี
ใช่แล้วเหรอครับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าท่องเที่ยวขนาดนี้แถมยังสวยงามขนาดนี้ทุกคนห้ามพลาดนะครับผม
เพราะที่นี่คือวังมัจฉาอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนอง